ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์การ ม่วงข้าวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน จากไปอยู่แห่งใดไกล จะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคี ร่มที่คุณยังทุกภาพติดรังเตือนดี รายรอบขอบเขตนี้ซึ่งถึงชีวิตติดตราตรึงใจ ที่คุณละมุนรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโบโลกเรานี้ที่รวมใจกลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันตากลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันตา
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะและก็คุณครูที่เคารพทุกท่านนะคะค่ะพบกับรายการพบกันยามเช้านะคะเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะคุณครูสิริมนแดงเพลงรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวันศุกร์นะคะค่ะ ทางสถานี BSTV โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกในระบบเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษานะคะค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2557 ค่ะ วันนี้โรงเรียนของเรานะคะก็ได้เปิดมาเป็นวันที่ 9 แล้วนะคะค่ะก็นักเรียนก็คงจะได้ปรับตัวพร้อมนะคะที่จะรับความรู้ใหม่ๆนะคะหลังจากที่เราได้ปิดยาวไปและก็เรียนมาหลายวันแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะมีคุณครูเวรประจำวันนะคะที่จะพบกับนักเรียนนะคะเป็นคุณครูเวรประจำวันชุดที่ 5 ค่ะซึ่งมีคุณครูซาดะกาเซงเป็นหัวหน้าชุดเวรนะคะคุณครูที่จะมาพบปะกับนักเรียนในวันนี้นะคะคือคุณครูปริชยามาสินนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะ รับฟังคำแนะนำของคุณครูนะคะอย่างตั้งใจนะคะและอย่าลืมนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะขอเชิญคุณครูปริชยาค่ะ
ค่ะสวัสดีคณะครูโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะรวมไปถึงนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะตอนนี้คุณครูก็ดูผ่านระบบวงจรปิดในโรงเรียนนะคะยังมีบางห้องเรียนนะคะที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะยังนั่งไม่เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณครูแป๊บหนึ่งนะคะ ฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางครูสิริมนต์อีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูปริชยามาสินนะคะรับผิดชอบนะคะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะประจำเวียนชุดที่5นะคะวันนี้วันศุกร์นะคะเราก็จะมาแนะนำในเรื่องของทั่วๆไปนะคะคุณครูก็ขอฝากนักเรียนในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะคะในเรื่องของจุดนะคะจุดที่แสดงถึงชั้นที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะลองดูสิคะบนอกขวาของนักเรียนนะคะที่มีชื่อนะคะบนบสล่างบสนะคะจุดของนักเรียนต้องมีเท่ากับจำนวนของชั้นที่กำหนดนะคะขึ้นป.2 แล้วนะคะก็ต้องเพิ่มอีก1จุดนะคะ บางคนยังอยู่ชั้นเดิมนะคะเดี๋ยวครูจะส่งกลับไปอยู่ชั้นเดิมถ้าใครไม่ ปักจุดให้เรียบร้อยนะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแต่งกายชุดลูกเสือเนตรนารีนะคะ ผู้หญิงแต่งกายชุดยุวกาชาดนะคะผู้ชายตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะดูให้ดีหมวกนะคะผ้าผูกคอวอกเกิลนะคะอาร์มอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะเข็มขัดดูให้ดีหัวเสือหัวตุงหรือเปล่านะหัวเสือกลับหัวหรือเปล่านะคะบางคนหัวเสือขึ้นสนิมแล้วลองดูให้ดีนะคะถุงเท้ารองเท้านะคะให้สะอาดนะคะดูให้ดีนะคะ ส่วนลูกเสือของวันอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนควรที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะก่อนที่จะแต่งกายนะคะค่ะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้ อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของขวดน้ำนะคะในวันจันทร์นะคะอย่าลืมตามที่สัญญาไว้อย่างน้อย1ขวด2ขวด3ขวด4ขวด5ขวดมากกว่านั้นก็ได้นะคะอย่างน้อย1ขวดก็ขอให้นักเรียนนำมานะคะช่วยกันสมทบทุนนะคะตอนนี้ก็จะใกล้ ถึงกิจกรรมวันไหว้ครูนะคะเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้ด้วยนะคะขวดของนักเรียนนะคะเป็น1ทุนการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของ1ทุนการศึกษาของพวกเรานะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าบุคคลที่นักเรียนรู้จักคนใกล้เคียงคนสนิทนะคะก็สามารถร่วมบริจาคทุนการศึกษาได้ทุนละ600บาทนะคะจำเป็นไหมคะว่าต้อง600บาทเป๊ะไม่จำเป็นนะคะนักเรียนก็อาจจะเป็น50บาท100บาทกี่บาทก็ได้นะคะร่วมกันสมทบทุนนะคะแล้วก็เราจะมารวมกันนะคะจนได้เป็น600บาทก็คือ1ทุนนะคะก็สำหรับเวรวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคุณครูปริชยามาสินคุณครูเวรประจำวันชุดที่5นะคะที่ได้มาให้การอบรมแนะนำนักเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็ได้อบรมนักเรียนในเรื่องของ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะนักเรียนปักจุดครบหรือยังนะคะนักเรียนก็ลองก้มดูที่เสื้อตัวเองนะคะว่าครบหรือยังนะคะค่ะและในเรื่องของการแต่งกายตามชุดที่กำหนดนะคะชุดนักเรียนชุด พละชุดลูกเสือนะคะยุวกาชาดและตอนนี้ก็มีการแต่งกายชุดเนตรนารีขึ้นมาเพิ่มนะคะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของขวดน้ำนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะวันจันทร์อย่าลืมนำขวดน้ำมาด้วยนะคะคนละ1ขวดหรือมากกว่านั้นได้นะคะ มา ที่โรงเรียนในวันจันทร์นะคะเพื่อเราจะสมทบทุนนะคะเมื่อนำขวดไปขายแล้วนะคะเราก็จะนำเงินที่ได้นั้นนะคะนำมาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะทุนละ600บาทนะคะซึ่งจะ ให้นักเรียนนะคะในวันไหว้ครูนะคะ ค่ะสำหรับคุณครูนะคะก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะในวันนี้ด้วยกันอีกหลายเรื่องด้วยกันนะคะค่ะ เรื่องแรกนะคะ เวลา 8 นาฬิกานะคะ ก็ขอพบทีมนะคะสำนักงานทุกคนนะคะที่ห้องวิชาการนะคะ และก็พบคุณครูเวร สถานีกระจายเสียงตอนเย็นนะคะเมื่อวานทั้งครูไทยและครูต่างประเทศนะคะ 8:30 น.ค่ะท่านผู้อำนวยการขอพบคณะกรรมการบริหารทุกท่านนะคะเวลา 8:30 น.ที่ห้องวิชาการนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยหัวหน้างานและหัวหน้าสายทุกท่านนะคะ ค่ะและวันนี้ 16:10 น.ค่ะก็มีการประชุมคุณครูทุกท่านนะคะ บริเวณที่ห้อง ที่ประชุมนะคะค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะค่ะวันนี้นะคะ นักเรียนติดตามข่าวนะคะในเรื่องของการรัฐประหารนะคะวันนี้มาเป็นวันที่10แล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนติดตามนะคะประกาศของคณะคสช.นะคะคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะและอย่าลืมนะคะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะและในช่วงนี้นะคะก็จะมีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะเวลา 0:01 น.นะคะจนถึง 4 นาฬิกานะคะก็นักเรียนห้ามออกจากบ้านไปไหนนะคะในยามวิกาลนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะโรงเรียนของเราก็มีการ กำหนดให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะยุงลายเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันนะคะรวมพลังกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะฝากในเรื่องของการฝากเงินนะคะคุณครูก็อยากจะ ให้นักเรียนนะคะฝากเงินทุกวันเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ให้ค่าขนมมานะคะนักเรียนก็แบ่งนะคะส่วนหนึ่งเอาไว้เก็บนะคะฝากคุณครูประจำชั้นไว้นะคะคุณครูก็จะนำไปฝากธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะนำไปซื้อขนมนะคะซื้อน้ำซื้ออุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนต้องการนะคะ นักเรียนฝากทุกวันนะคะวันละนิดนะคะนักเรียนก็จะได้เงินสะสมมากมายนะคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะที่คุณครูจะฝากนักเรียนนะคะในวันนี้ วันจันทร์นะคะนักเรียนฝากถึงนักเรียนน้องๆนะคะชั้นป.1 นะคะคนเก่งนะคะวันจันทร์นี้นะคะนักเรียนต้องเดินเข้ามาในโรงเรียนเองแล้วนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองนะคะส่งที่หน้าประตูนะคะแล้วก็คุณครูขอเน้นย้ำในเรื่องของประตูโรงครัวนะคะนักเรียนห้ามเดินเข้าออกที่ประตูโรงครัวด้วยนะคะ และด้านหลังนะคะก็จะมีที่จอดรถนะคะเป็นที่จอดรถสำหรับแม่ครัวนะคะแล้วก็ ร้านค้าเท่านั้นนะคะห้ามจอดด้านหลังนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะในเรื่องของช่วงพักกลางวันนะคะหรือช่วงเย็นนะคะนักเรียนอย่าไปวิ่งเล่นนะคะอย่าไปเดินเล่นแถวแถวบริเวณที่มีการก่อสร้างอยู่นะคะเนื่องจากคุณครูได้รับแจ้งมานะคะว่ามีการเหยียบกระเบื้องแตกไปหลายจุดแล้วนะคะในขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าไปบริเวณที่มีการก่อสร้างอยู่นะคะ ค่ะ ฝากถึงคุณครูนะคะคุณครูประจำชั้นนะคะ วันที่ 30 นะคะวันนี้นะคะมีการนัดส่งนะคะใบเสร็จอุปกรณ์การเรียนนะคะเครื่องแบบนักเรียนนะคะค่ะโดยคุณครูประจำชั้นนะคะเขาสามารถเรียงใบเสร็จนะคะเป็นเลขที่ได้เลยนะคะตามเลขที่ของนักเรียนนะคะก็ให้ครบนะคะประถมก็คนละ550 บาท555 บาทขึ้นไปนะคะอนุบาลก็คนละ400 บาทนะคะ ส่วนชั้นใดนะคะที่ยังไม่ได้รับหน้าปกนะคะก็สามารถมารับได้ที่ฝ่ายงบประมาณนะคะ ค่ะวันที่2นะคะวันที่2มิถุนายน 2557 นะคะคุณครูก็มีนัดส่งใบเสร็จต้นขั้วนะคะค่าบำรุงการศึกษานะคะก็ขอให้ส่งเป็นสายชั้นนะคะแล้วก็ ดึงใบเสร็จนะคะที่เบิกได้นะคะเฉพาะที่นักเรียนที่เบิกได้นะคะมาส่งที่ฝ่ายงบประมาณนะคะเพื่อจัดทำหนังสือรับรองให้นักเรียนไปเบิกต่อไปนะคะ วันที่2นะคะมิถุนายน 2557 นะคะก็จะมีคณะมายากลนะคะมาแสดงโชว์นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมเงินมาด้วยนะคะคนละ5บาทนะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 40 นาทีนะคะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลชั้นป.1 ชั้นป.2 นะคะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 40 นาทีนะคะนักเรียนชั้นป.3 ป.4 นะคะ 12 นาฬิกา 40 นาทีถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีนะคะนักเรียนชั้นป.5 และชั้นป.6 นะคะค่ะก็นักเรียนนะคะก็สามารถมาดูโชว์มายากลได้นะคะเตรียมเงินมาด้วยนะคะคนละ5บาทนะคะ ค่ะ รายการต่อไปนะคะวันที่4นะคะมิถุนายน 2557 นะคะก็จะมีคณะ คุณครูนะคะนักเรียนจากประเทศมาเลเซียนะคะมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนของเรานะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะและคุณครูนะคะเตรียมตัวเตรียมพร้อมต้อนรับนะคะคณะจากประเทศมาเลเซียนะคะจากต่างประเทศนะคะ วันที่ 4 มิถุนายนนะคะผู้กำกับลูกเสือนะคะลูกเสือสามัญนะคะมีการกำหนดประกวดระเบียบแถวนะคะณสนามกีฬามหาราชนะคะ ค่ะ ฝากในเรื่องของจดหมายลูกรักนะคะชั้นใดที่ยังไม่มาส่งนะคะก็ขอให้มาส่งได้นะคะในเรื่องของจดหมายลูกรักค่ะ และวันนี้นะคะก็มีการกำหนดการส่งแฟ้มนักเรียนนะคะข้อมูลนักเรียนชั้นอนุบาล 1 และชั้นป.1 นะคะที่ฝ่ายทะเบียนด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับกำหนดการในการ ส่งงานต่างๆนะคะคุณครูก็ได้กล่าวไปแล้วในวันนี้นะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวัน ศุกร์สุดสัปดาห์นะคะเวลา 15:40 น.นะคะก็ขอให้นักเรียนเปิดเคเบิลนะคะเพื่อพบกับท่านผู้อำนวยการในรายการพบกันสุดสัปดาห์นะคะ ค่ะฝากถึงนักเรียนนะคะชายมุสลิมที่ไปละหมาดที่มัสยิดนะคะก็ขอให้เดินทางไปอย่างเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ไม่เล่นกันนะคะระมัดระวังด้วยนะคะเวลาข้ามถนนนะคะละหมาดเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็รีบกลับมาที่โรงเรียนนะคะส่วนนักเรียนหญิงนะคะก็ไปละหมาดได้นะคะที่ห้องละหมาดที่โรงเรียนของเรานะคะ ค่ะเน้นย้ำในเรื่องของ การท่องจำนะคะบทอาขยานนะคะสูตรคูณนะคะบทท่องจำต่างๆนะคะก็ให้นักเรียนได้ปฏิบัติทุกวันด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น เวรสายชั้นบริการนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะดูแลความสะอาดของโรงเรียนนะคะทั้งวันเลยนะคะคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะในการทำความสะอาดในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะที่คุณครูจะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบนะคะ ในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะวันนี้ที่นักเรียนจะได้รับประทานนะคะวันนี้นักเรียนจะได้รับประทานขนมจีนนะคะก็เป็นอาหารนะคะที่แปลกใหม่นะคะไม่ซ้ำกับวันอื่นๆนะคะนักเรียนก็บางคนที่ชื่นชอบมากเลยนะคะ ขอเพิ่มอีก1จานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ต้องรับประทานให้หมดเลยนะคะอย่าให้เหลือเศษอาหารทิ้งไว้นะคะแล้วก็อย่าทิ้งเศษอาหารใต้โต๊ะนะคะรับประทานเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมนะคะนำช้อนส้อมไปล้างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นำภาชนะไปเก็บนะคะ อย่าทิ้งไว้ที่โต๊ะนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับคุณครูนะคะกับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะในรายการพบกันยามเช้านะคะในวันศุกร์นะคะที่30พฤษภานะคะคุณครูก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนมีความสุขค่ะกับการเรียนการสอนในวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะสวัสดีค่ะ